Hello life วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ กลับมากับ cremaa vlog อีกแล้ว
조용하게 음악을 틀어.
วันนี้เราจะออกไปซื้อของน่าจะไปเมกะบางนา สบายๆเนาะเราอยากไปร้านทำเล็บจังเลยทุกคน แต่ว่าไม่ได้ไปเลย เล็บตลอดที่เรามีมาคือทำเองหมดเลย คือก็แบบว่าไม่ได้แย่นะ แต่ว่ามันก็แบบไม่เนียบเท่าถ้าไปทำร้านอะแต่ทำเองไปก่อน เดี๋ยวเอาไว้รอโควิดดีขึ้นแล้วไปทำ เดี๋ยวออกไปกันค่ะ วันนี้ชุด simple มากๆ <laughs> อย่าเพิ่งดูขาแป๊บนึง <laughs> คือเดี๋ยวนี้เราแต่งตัวแบบนี้บ่อยมากเลยเนาะ ก็คือเสื้อธรรมดาแล้วก็ sweatpants เพราะแบบใส่แล้วสบาย เสื้อนี้น่าจะของ Life Project แล้วก็กางเกงเป็นมาจากร้าน Choose Dress
ป๊ามีกางเกงสีนี้เดี๋ยวป๊าไปเปลี่ยน
Do match! Why are you wearing the same color? No! No! <laughs> Why? Why? No! <laughs> Stop! ไม่ต้องยกขึ้นเลยถึงเมกะบางนาแล้วนะคะทุกคน เรามาเพื่อจะมาดูที่ม้วนผมที่ EVEANDBOY ด้วย ตอนนี้เดินหา EVEANDBOY อยู่
อันนี้ก็คือใช้ความร้อนก็ดับไปด้วย ก็ยังนิดหน่อย
Why's it gotta be so complicated? Maybe this love thing's overrated. My feet in the sand, my face in my hands. I know it's my fault 'cause I never make plans. And now you're telling me you love me, but you don't even know me. I'm down to hang, but if you fall, do it slowly. Yeah, 'cause I've been thinking lately, if I take my time, try to get it right, I could see you in a
เพื่ออะไรแล้ว
different
มันเป็นของจริงอ่ะ
light.
มันเครื่องคิดเลขจริงอ่ะ
If I take my time, try to get it right, I could see you In a different
มันดูเหมือนแบบ
light, girl.
อ๋อ
Maybe we're too intoxicated, trying to have so bad conversation. I'm saying I'm fine, we both know I'm lying with you.
เราเป็นคนชอบแก้วมาก ชอบแบบชอบมากๆแบบชอบแก้วสุดๆ อยากได้ แบบนี้ก็น่ารักทุกคน อยากได้อะป้าอยากได้แก้วอะ
Everything that you do, baby. I wanna make sure.
4ใบ199นี่แบบนี้เรามีอยู่แล้ว เคยซื้อไป แต่ว่าตอนแรกเราไม่รู้ว่ามีแบบใหญ่ด้วยนะเนี่ย แต่เราเอาแค่แบบเล็กพอนะน่ารัก น่ารัก Oh my god ตัวดีญี่ปุ่นญี่ปุ่น โอ้ย เราชอบแบบนี้ Oh, this is so cute.
My time, try to get it right. I could see you in a different light, girl.
มันคือเก้าอี้แคนทีนเลยวะเก้าอี้ห้องอาหารหนูเลยอะโรงเรียนอะ
'Cause baby, I just need a minute to get my thoughts all aligned, to let our love intertwine. So baby, could I get a minute to get my thoughts
ช่วงนี้เราอินกับแบบการปั้นถาดมาก เดี๋ยวกลับไปเราจะโชว์ให้ดูที่เราปั้นนะคะทุกคน แต่ว่าเราไม่เคยลองดินยี่ห้อนี้ แต่ว่าเราอยากลอง คือเราอยากจะซื้อแพ็คใหญ่ใช่ป่ะ แต่มันมาเป็นสีพีชเว้ย ก็เลยอะเอาแบบแพ็คเล็กไปลองก่อนละกัน เพราะไม่เคยลองใช้ยี่ห้อนี้ ถ้าเกิดดีเดี๋ยวกลับมาซื้ออีกแล้วก็ใช้ปั้นอีก แต่ว่าเราชอบมาก ช่วงนี้เราอินการปั้นถาดเองมากๆ มันรู้สึกแบบ handcraft แล้วแบบได้ทำเองแล้วมันรู้สึกดีต่อใจ เดี๋ยวอันที่เราเคยทำไว้อะเดี๋ยวเรากลับไปโชว์ให้ดู
all aligned so we can do this right? If I take my time, try to get it right, I could see you in a
ข้าวเย็นกลับบ้าน เอ้ยข้าวเย็นกับข้าวที่บ้าน ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคน เราจะมาโชว์ทุกอย่างที่จัดมาที่แบบ IKEA และที่ออกมาวันนี้ให้ดู อย่างแรกอันนี้ของคุณพ่อนะคะ เขาซื้อแก้วไวน์ คือของ IKEA แก้วเขาอะมันถูกมากเลย หน้าตาแบบนี้นะ อันนี้ของคุณพ่อเช่นกันเป็นแก้วแชมเปญหน้าตาแบบนี้ แล้วก็เป็นแพ็ค6เหมือนกัน อันนี้ก็ของคุณพ่อเป็น coaster ที่รองแก้ว <laughs> อันนี้ก็ของคุณพ่อเป็นที่ทำกาแฟดริป ต่อไปอันนี้เป็นของครีม เราก็ซื้อแก้วมาเหมือนกัน เพราะเราชอบแก้วมาก เราซื้อเป็นแก้วอันนี้ทาดา มันแบบเอาไว้ใส่กินไอติมได้ ไม่ก็แบบใส่น้ำก็น่าจะน่ารักเหมือนกัน มีซื้ออันนี้มาด้วยดินน้ำมันเป็น air dry clay เพราะว่า เราชอบ ทำพวกแบบ clay craft มากๆช่วงนี้ ทำแบบแหวน แล้วก็ทำถาดด้วย ส่วนใหญ่เราชอบทำถาดเพราะว่าอยากทำเป็น roomdecor สุดท้ายอันนี้ที่เราไอ้นี่ที่สุดละ เราแบบตื่นเต้นรอมาที่สุดก็คือเครื่องม้วนผมอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวครีม ขึ้นไปข้างบนแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันดูแล้วกันนะ แค่นี้แหละ เยอะมาก ฮัลโหล เราขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะ แล้วคือเราจะมา แกะอันนี้กันนะคะทาดา โอเค เรามา unbox กันเถอะ ปลุ๊บ มีหวีให้ ว้าว โอ้ อู้ <laughs> เขามี อ๋อ ว้าว เจ๋งอ่ะ เขามีถุงผ้าใส่ ตัวที่ม้วนผมให้สีชมพูอย่างนี้ แล้วก็เป็นถุงรูด แล้วเสร็จแล้วก็มี กิ๊บหนีบ โอ้โห เหมือนกับ hairdresser จริงๆเลยทุกคน เหมือนกับแบบช่างทำผมอ่ะ นี่อันนี้ พี่พนักงานเขาบอกว่าเอาไว้ม้วนตรงปลาย มันจะได้แบบงอนเข้ามาข้างในเนาะ และอันนี้ก็เป็นตัวเครื่อง ทาดา หน้าตาอย่างนี้ ก็จะเป็น wand และเสร็จแล้วเวลาเปิด มันก็จะม้วนตามปุ่มที่เรากด แล้วก็มีอุณหภูมิ 3 แบบ มี 160 180 แล้วก็ 200 องศานะคะ กดปุ่มตรงนี้ แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนทุกครั้งที่เรากด <gasps> เราจะเปลี่ยนเป็น 180 องศาแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันแบบอยู่ปานกลาง พร้อมแล้ว อุ่นแล้วอะ อย่างนี้แล้วก็ทิ้งไว้ปะ มันมองไม่ค่อยชัด ประเด็นคือครีมเป็นคนผมหนาด้วยไง แต่ว่ามันเป็นเกลียวอยู่ แล้วคือผมครีมดำ เอาแบบผูกทีละครึ่งแล้วกัน แป๊บหนึ่ง นี้ <gasps> เฮ้ย มันได้อยู่ มันเป็นเกลียวอยู่ทุกคน โอเค ไง ลองทำไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่ทาดา มีความเป็น volume มากขึ้น งั้นเดี๋ยวคิมจะลองไปทำชั้นบน off camera แล้วเดี๋ยวคิมกลับมานะคะ เพราะว่าเหนื่อยมาก <laughs> โอเคทุกคน เราลองม้วนออกมาดูแล้วนะคะ ประมาณแบบนี้ แบบ volume ผมดูดิ ดู <laughs> เพิ่มออกมาซะคือเราเป็นคนปกติอะผมแบบตรงแบบตรงเชี้ยเลยนะ แต่พอใช้อันนี้แล้วแบบมีความฟูไหม เอาไว้ถ้าเกิดคิมทำบ่อยๆ แล้วคิมไปฝึกทำมา เดี๋ยวคิมอาจจะทำแบบ how I style my hair video ไม่ก็สอนใช้เครื่องนี้ แต่เราขอใช้เวลาไปฝึกก่อน เพราะว่าเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ครั้งแรกก็จะประมาณนี้นะคะ ใช้ครั้งแรก ภูมิใจเหมือนกันนะ เพราะเราไม่คิดว่าเราจะทำได้เลยสักนิดเดียว กลัวแบบผมเข้าไปติดแล้วเสร็จแล้วแบบต้องแบบตัดผมออกมาเลยอะน่ากลัว แต่มันไม่ติดก็โอเคแล้วค่ะ มันแบบมันไม่หยิกเกินไปด้วย ก็เลยโอเค มันเป็นลอนใหญ่เนาะ มันก็เลยดูแบบ โอเค ข้างหลังประมาณแบบนี้นะคะ คิมมองไม่เห็นเอง แต่ว่า เย่อาจจะม้วนไม่หมดนะข้างหลังเพราะไปไม่ถึง แต่ว่า <laughs> ให้คือ all that matters is the front ข้างหน้าสำคัญสุดค่ะ มันคือจุดแรกที่คนเขามองเห็นพวกเรานะคะ
Wasted time because this life is brief and no one truly knows the pain you keep, but still beneath the bittersweet, I need it endlessly. Nights when the stars are falling.
ชาดา อันนี้คือแบบพวก clay craft ที่คิมทำนะคะ มันก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นพวกถาดเป็นพวกอะไรแบบนี้เนาะ โอ้ย นี่ มันแบบนี้ แล้วคิมก็มี clayrings ด้วยนะคะ ประมาณอย่างนี้ เราช่วงนี้ชอบมาก ชอบทำมากๆเลย แล้วดิ้นที่เราสั่งเดี๋ยวเรา insert ร้านให้ดูว่าเป็นร้านไหน แต่มันจะเป็นออกเป็นอย่างนี้ อ๋อ นี่ มาจากร้าน Lollipop Deco นะ นี่นะคะ เราโชว์ clayrings ให้ดู ช่วงนี้ลายแบบนี้ in trend มากๆ ทุกคน ลายแบบมีความกระยิกกระยักเหมือนหมากฝรั่ง นี่เต็มเลย นี่เราจะมา splatter สีกันนะคะ เพื่อจะทำเช่นนี้เราต้องมี workspace ให้พอ เพราะว่าครั้งที่แล้วคิมทำเลอะโต๊ะและโดนคุณแม่ว่านะคะ เราล้างพู่กันเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะรอแห้งแล้วอาจจะเอามาเคลือบคืนนี้ แล้วเดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนดูค่ะ อันนี้คิมเพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จเลยนะเนี่ย ทุกคน เลยไม่ได้ตั้งใจกดนะ ทำใจแป๊บนึง ดูกัน Get into it, I guess. <laughs> เฮ้ยทุกคนเขาบอกว่าตอนแรกอะเราอะไม่อิน NCT ขนาดนั้นใช่ป่ะเราแบบเรารู้จักเราแบบไม่ได้รู้จักทุกคนใช่ป่ะแต่ว่าพอมันช่วงแบบปิดออนไลน์แล้วแบบเรามี exposure กับพวกแบบวงเกาหลีเยอะ แล้วตอนแรกเราเป็นเพียงแค่ stay แต่ตอนนี้เราเริ่มแบบโดนดึงไปทางนั้นเยอะมากทุกคนทาง NCT เราแบบ เฮ้ย เฮ้ยแต่เราชอบเพลงนี้มากเลยอะเราชอบแบบที่มันเป็นความแบบ อะไร
Days when the last train's calling, I'm not your silver lining. Baby, some things will never. Nights when the stars are falling, I'm not your knight in shining.
คิดว่าเป็นขนมเหรอ ตอนนี้สายๆแล้วนะคะ เราจะมาเคลือบกันนะจ๊ะ สำหรับตัวเคลือบเราก็ใช้ของยี่ห้อที่เขาส่งมาให้นะคะ เราก็สั่งมาด้วยกันหมดเลย เคลือบออกมาแล้วมันจะประมาณแบบนี้ มันจะมีความ glossy ขึ้นนิดนึง Hello. Oh my god. โอเค ตอนนี้เราอยู่ข้างมุมหน้าต่างมากๆเลย เพราะฉะนั้นคนเขามอง โอเค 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 เราจะมา unpackage คือช่วงหลังๆ ปิด โควิด quarantine แล้วคือเราแบบมีปัญหาเรื่องการช้อปปิ้งนิดนึง นิดเดียว นิดเดียวจริงๆ แล้วก็สั่งส่วนใหญ่เป็นพวกเสื้อผ้า พวกอะไรแบบนี้นะคะ มีเสื้อผ้านะคะ หมดเลย 3 ชิ้นเรา pre order มา เดี๋ยวเราโชว์ให้ดูก่อนละกันว่ามีอะไรบ้าง เราจะเริ่มด้วยเสื้อตัวนี้นะคะ มันเขียนว่า cowgirl คือแบบคำมันแปลกๆนิดนึงนะในความคิดของเรา แต่ว่ามันเป็นเสื้อที่แบบดังอะแล้วเราชอบสีแบบสีน้ำตาลช่วงนี้มันเทรนด์มาก แล้วก็แบบสีครีมๆแบบเนี้ย ต่อไปเป็นแจ็คเก็ตนะ ก็เป็นแจ็คเก็ตเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่า bomber jacket ก็จะเป็นแจ็คเก็ตแบบเบสบอล เป็นสไตล์แบบ edgy edgy มันเป็นสีดำ มันก็เลยใส่แบบ oversize ได้ ต่อไป เอ้ย อันนี้เรารอมานานมาก <gasps> นี่เป็นเสื้อหนังนะคะ เราคืออยากได้เสื้อหนังมากกลิ่นเหมือนแบบสีอะคริลิกเลยอะเราอยากได้เสื้อหนังมานานมากเลยทุกคนเป็นแบบเสื้อโค้ทหนังนะคะ โอเคต่อไปเป็นแพ็กเกจมาเป็นกล่องนะคะ นี่กล่องเขาแพ็คมาน่ารักเชียร์ หอม <gasps> ว้าว ดูสิ เฮ้ย น่ารัก ทุกคน ด้านในก็เป็นกล่องของตัวสินค้า โอ้ Oh, it's so cute! มันเป็นกระเป๋านะคะทุกคน มันเป็นกระเป๋าแบบนิด Oh my god, it's so cute! น่าจะถืออย่างนี้ได้ด้วยอะตามที่เขาเทรนกันนะคะ แบบตอนนี้เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้เขาชอบถือกันอย่างนี้ด้วย เขาแถมเป็นถุงผ้าแบบรูดๆมานะคะ อ๋อ น่ารัก มีอีก อันนี้เป็นสติกเกอร์ มี thank you card แล้วก็มีสติกเกอร์ เป็นผู้หญิง แล้วก็มีโพสต์หลายๆอัน ฮัลโหล ตอนนี้เย็นๆ เรากินข้าวไปแล้ว แต่ว่าเรามีสั่งขนมมานะคะ อันนี้สั่งจากร้านมิกะ เค้กส้ม อันนี้สั่งให้คุณพ่อ เพราะคุณพ่อชอบกินเค้กส้ม เราไม่ชอบ แล้วก็มีเป็นขนมเปี๊ยะโมจิ อันนี้ และอันนี้ของเราเองเป็น นี่ โกโก้ แก้วใหญ่มากเลย นี่ไม่เคยสั่ง ตอนนี้เรากำลังทำการบ้านอยู่ เดี๋ยวเราจะรีบทำให้เสร็จแล้วก็อาจจะนอนเร็ว เพราะว่าเราง่วงมากเลย ตอนนี้เรากำลังใกล้จะจบเรียน เราจะปิดเทอมประมาณวันที่4 ที่แบบทุกอย่างจบเลย แล้วช่วงนี้อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็คืองานจะเยอะมากๆนะคะ แบบมากเลย แล้วตอนนี้มันก็เริ่ม build up แล้ว เราก็อยากจะเคลียร์นะ แต่แบบ เรามีอันนึงคือเราจะต้องสอบ5ทุ่มด้วย เดี๋ยวเราอาจจะ vlog ตอนนั้น เพราะมันน่าสนใจมากเลยสอบ5ทุ่ม มันคือคลาสที่แบบต้องสอบพร้อมกับเวลาอเมริกา สอบออนไลน์ก็เลยต้องสอบ5ทุ่ม เปิดเพลงทำงานไปค่ะ
Baby, I play it back when it's over. The way you touching my shoulder, I wanna tell you.
Hey shawty. Hey darling. ทำงานมาสักพักแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเตรียมตัว นอน
I wanna tell you, baby, what I'm thinking we could be. But girl, don't you tell me that you want.
Sheesh.
Me back now, want me back now. So girl, don't you tell me that you want me back now. Want
โอเคค่ะทุกคน คราวนี้เราก็มาถึง <sighs> จุดจบครั้งนี้ของ cremaa vlog อีกแล้วนะคะ ก็เรา vlog ทั้งหมดประมาณ 3 วันนะ แล้วก็รวมกันมาปิดด้วยการนอนนะคะทุกคน ช่วงนี้ใกล้จะปิดเทอมแล้วก็อาจจะยุ่งๆนิดนึง แต่ครีมก็จะดูว่ามีเวลาที่จะได้อัปโหลดไหมนะคะ ก็ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆคนมามากๆนะคะ ครีมเห็นคอมเมนต์ ครีมเห็นพวก DM บางทีอาจจะไม่ได้ตอบเพราะแบบบางทีขึ้นแล้วมันไม่เห็น แต่ว่า ครีมเห็นกำลังใจที่ทุกๆคนได้ส่งมาหาครีมทุกอันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวเอาไว้เราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แต่ถ้าเกิดอยากเห็นอะไรเป็นพิเศษก็คอมเมนต์กันมาก็ได้นะคะ เดี๋ยวครีมเอาไว้จะทำในอนาคต ก็ ไปแล้ว บ๊ายบาย อ้าว
그냥 그 목소리가 듣고 싶은 거를 어떡해. I say I miss you but 그건 나의 실수. 너와 다시 친구가 되고 싶은 백수. I know this sounds crazy, but everything's been lately. How's your 동생 doing and your daddy?